คือปวดจากสะโพก ปวดก้นย้อย
ค่ะ
ร้าวลงขา ชาปลายเท้านะครับ
ค่ะ
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับฝนนิชาพัฒน์นะคะ หลายๆท่านนะคะจะมีข้อสงสัยค่ะว่า ถ้าเรามีอาการปวดสะโพกร้าวลงขานะคะ เราเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น หรือเราเป็นโรคกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะคะ วันนี้นะคะฝนจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับผู้ที่มีประสบการณ์ที่ดูแลลูกค้ามายาวนานเกี่ยวกับโรคกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาพบกับพี่พอสธีรวิน สวัสดีค่ะพี่บอสั
สวัสดีคร บ
ค่ะ พี่บอสคะก็คือว่าหลายๆท่านนะคะไม่สามารถแยกได้นะคะว่าตัวเองอะค่ะเป็นเขาเรียกว่า
ครับ อือฮึ กระดูกทับเส้น
สะโพก ก็กระดูกทับเส้น
อ่า
หรือจะเป็นโรคกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาท เพราะว่าอาการมันคล้ายๆกันนะคะ อยาก
อืม
วันนี้นะคะอยากให้พี่บอสมาให้ความรู้พวกเราหน่อยค่ะ
ครับ โอเค เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนน่ะ เราไม่รู้ว่าเราเป็นโรคอะไรกันแน่ แล้วเราก็เลยรักษาไม่ตรงโรค
ค่ะ
พอไม่ตรงมันก็ไม่หายถูกไหม
ค่ะ
นะครับ อย่างแรกเลยสำหรับคนที่มีอาการแบบที่คุณฝนพูดเมื่อกี้นะครับเราจะเริ่มปวดบริเวณเอวก่อน
ค่ะ บริเวณเอว
บริเวณขอบกางเกง อ่าด้านหลังตรงนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ปวดร้าวลงสะโพกเหมือนกัน
ค่ะ
ร้าวลงขาชาปลายเท้าเหมือนกัน
อืม
อ่า นะครับ ถ้าเป็นหนักมากก็กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราเป็นกระดูกทับเส้นเนี่ย เวลาที่เราเดินนะครับ มันจะปวดมากยิ่งขึ้น ให้จำตรงนี้เลย
อืม
เวลาเราเดินมันจะปวดมาก ปวดจนต้องนั่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราได้นอนจะรู้สึกเบาสบายขึ้นเพราะว่ากระดูกสันหลังเรามันระนาบกับพื้น
ค่ะ อืมค่ะ
มันไม่โดน มันไม่โดนกดทับอ่า
อืม ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดโรคที่คุณฝนพูดเมื่อกี้ก็คือกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทเนี่ย มันเป็นโรคที่เวลาถ้าเราเดินนะ จะรู้สึกเบา เขาเรียกว่ายิ่งเดินยิ่งคลายตัว
ค่ะ ค่ะ
สบายตัวนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อมัดในเนี่ยมันจะขยายตัวเวลาที่เราเดิน อันนี้เขาเรียกว่าโรคกล้ามเนื้อสะโพกกดทับเส้นประสาท
อืม
หรือว่ากล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทอันเดียวกัน
อืมค่ะ
อ่า นะครับ ยิ่งเดินจะยิ่งดี จะคลายตัว จะเบาลงเรื่อยๆ บางคนตื่นเช้ามาปวดมาก
อืม
แต่พอเริ่มไปทำงานเดินได้ทั้งวัน
ค่ะ
กลับมานอน ตื่นเช้ามาปวดใหม่
ค่ะ
ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาท
ค่ะ
อ่า
แล้วเราจะแยกออกได้ยังไงคะ
ครับ
จุดเด่นๆที่สังเกตได้ง่ายๆว่าเออเนี่ยฉันเป็นแล้วนะเป็นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อสะโพกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึคือ คือให้แยกแบบนี้ก่อน เบื้องต้นนะครับ แยกแบบนี้ก่อนว่า ถ้าเราเดินแล้วเราเบา คือจุดที่ปวดอะมันจะปวดเหมือนกัน
อืม
ก็คือปวดบริเวณเบ้าก้นปวดตรงก้นย้อย
โอเค ค่ะ
นะครับ ร้าวลงขา อันนี้คือเหมือนกันแต่ว่าให้แยกเบื้องต้นก่อนก็คือว่าถ้าเราเดินแล้วเราดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เบาขึ้น อันนี้คือกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาท
อืม
แต่ถ้าเราเดินแล้วปวดมากขึ้นจนต้องนั่ง แต่ถ้านอนแล้วดีขึ้นไง
ค่ะ
อันนี้คือกระดูกทับเส้นอืม
ก็คืออย่างถ้าเกิดอย่างที่ฝนเข้าใจอะค่ะสมมติว่ากระดูกมันจะมีข้อ
ครับ
แอล สี่ กับ แอลห้า
อืมใช่
แล้วมันจะมีหมอนรองอยู่ตรงกลาง
ครับ
กระดูกมันจะแบบนี้ใช่ไหมคะพี่บอสแล้วเวลาถ้าเกิดเราเป็นเขาเรียกว่า
ใช่ครับ
อ่า
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้นอ่ะพอเราเดินปุ๊บมันก็จะ
มันจะบดขยี้เส้นประสาทเราใช่
มันจะบดขยี้แล้วมันยิ่งทำให้เราปวดแต่ถ้าเกิดพอเรานอนปุ๊บ
ปวดมาก อืม
มันก็จะดีขึ้น
มันใช่มันไม่โดนกดทับ
อ๋อ
ครับแต่ว่าในกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทอะมันจะเป็นกับสำหรับคนที่แบบว่านั่งนานหนุ่มออฟฟิศสาวออฟฟิศนะครับคนขับรถทางไกลถ้าเรามีอาชีพแบบนี้ด้วยแล้วเรามีอาการแบบที่ผมบอกนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเรากำลังเป็นกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาท
อืม
คนที่น้ำหนักตัวเยอะอย่างเงี้ยครับก็มีโอกาสเป็น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอย่างเงี้ยครับอืม
ค่ะ โอเคค่ะก็วันนี้ได้ความรู้มากๆเลยนะคะก็คือสรุปเราสามารถแยกได้นะคะถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทของเรานะคะเรายิ่งเดินเรายิ่งคลายตัว
ครับ ใช่
แต่ถ้าเกิดเราเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเรายิ่งเดินเราจะยิ่งปวดนะคะ
อืม
สังเกตนะคะสำหรับท่านที่มีอาการเหล่านี้นะคะสามารถโทรมาปรึกษาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ